เราเนี่ย
อืม
เวลาเราเห็นคนสำเร็จเนี่ยเราก็ดีใจกับเขานะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยอยากจะบอกทุกคนจริงๆว่า
อืม โอ้โหเบื้องหลังใช่ไหม
เรื่องของ โอกาสเรื่องของดวงด้วยนะใช้คำนี้เลยคำว่าเฮงเนี่ยแต่ก่อนผมชอบพูดว่าดวงคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองอะไรเงี้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยขอถอนคำพูดหลังจากเห็นเคสมาเยอะๆเนี่ยไม่ใช่เคสนี้นะไม่ใช่เคสศรีตรังนะ
อืม อ่าอ่าอ่า อืม อ่า อืม
เราเห็นเคสเยอะเนี่ยเรารู้สึกจริงๆว่าจริงๆบางทีดวงอ่ะ
อ่า อ่า
มันบางทีมันก็เป็นดวงจริงๆแล้วผมก็ยอมรับแล้วว่าไม่ว่าผมจะดีหรือไม่ดีที่ผ่านมาเนี่ยมีดวงมีส่วนช่วยเยอะมากนะครับอ่ะ
อ่า อืม อ่าจริงครับจริงจริงจริง
ผมเล่าอย่างนี้ครับ
อืม
หนังสือเล่มนี้มาจาก Psychology of Money
อืม
นะฮะ ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนเล่าเรื่องจิตวิทยาด้านการเงินแต่มันมีบทหนึ่งชื่อว่า
อืม
โชคและความเสี่ยงนะฮะไม่มีสไลด์นะครับวันนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะ
เออ เออ
โอเคนะครับ
เมื่อกี้เป็นมุกเมื่อกี้เป็นมุกเมื่อกี้เป็นมุก
โพสต์ เป็นมุกเป็นมุก
อ่ะมา
ปี 1968
ครับ
อืม
นะครับที่รัฐวอชิงตันรัฐวอชิงตันไม่ใช่วอชิงตันดีซีนะอธิบายก่อนวอชิงตันดีซีอยู่ขวามือ
จอห์นอ่า อ่าแล้วถึงกันซีแอตเทิลอ่ะ
วอชิงตันอยู่ซ้ายมือข้างบน
ซีแอตเทิลอ่ะอืม
ซีแอตเทิลวอชิงตันนะครับมีโรงเรียนเอกชนโรงเรียนหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดของรัฐนั้นเลยนะครับชื่อว่า
อืม อืม
Lakeside School อาจจะไม่ค่อยมีคนเคยได้ยินชื่อสักเท่าไหร่นะ Lakeside School นะครับทั้งโรงเรียนเนี่ย
อืม อืมอืม
เป็นโรงเรียน high school นะ
อ่า
ปัจจุบันนี้เกรด5ถึง12ตอนนั้นอาจจะสอนสักเกรด7ถึง12อะไรเงี้ย1968นี่กี่ปีแล้วอ่ะ
อืม ก็ 50 ปีอ่า
50ปี นะฮะ50กว่าปี52ปี มีนักเรียน300คนอ่ะเรามาลองดูตัวเลขกันในปี1968เนี่ยมีเด็กที่อยู่ในวัยเรียนมัธยมทั้งหมดทั่วโลกนะครับ300ล้านคน300ล้านคนนะครับใน300ล้านคนนั้น18ล้านคนอยู่ในสหรัฐอเมริกา ใน18ล้านคนนั้น 270,000 คนอยู่ในรัฐวอชิงตันเพราะวอชิงตันไม่ได้เป็นรัฐใหญ่
อืม
นะครับใน 270,000 คนนั้นน่ะ 100,000 คนอยู่ในเมืองซีแอตเทิลเพราะเป็นเมืองเอกของรัฐ
อืม
นะครับและใน 100,000 คนนั้นเนี่ยมีคนอยู่300คน ที่ได้เข้ามาเรียนที่ Lakeside School
อืม
ถ้าเราดูอัตราส่วนนี้เริ่มต้นที่300ล้าน 303 ล้านเนี่ยเหลือ300คนก็คือ1ในล้านถูกไหม
อืมอืม อืม
นะครับ1ในล้านนะครับ ที่โรงเรียนเนี้ย ที่ Lakeside School เนี่ยบังเอิญมีครูคนหนึ่งชื่อบิลดูเกิล
อืม
บิลดูเกิลนี่แกเป็นนักบินเครื่องบินรบในกองทัพสหรัฐมาก่อนนะครับแล้วก็ออกมาเป็นครูหลังจบสงครามโลกนะฮะ
อืม อืม
คุณครูท่านนี้แกมีความเชื่อว่าเด็กเราเรียนหนังสือแต่ในตำราเนี่ยไม่พอยังไงก็ต้องลองลงมือทำแล้วแกมีความเชื่ออีกว่าคอมพิวเตอร์ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีคือยังไม่มีใครใช้นะฮะ
อืม อืม
ในตามบ้านไม่มีใครมีเนี่ยนะครับแกเชื่อว่าคอมพิวเตอร์นี่ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ายังไงแต่แกคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับเด็กของแก
อืม อืม
ครับ
นะฮะ แกก็เลย อยากจะซื้อคอมพิวเตอร์มาสักเครื่องหนึ่งซึ่งไปของงบโรงเรียนโรงเรียนก็ไม่ให้ทั้งที่โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเอกชนที่ค่าเทอมแพงมากนะฮะ
อืมอืม
เออ
เพราะว่าเขาคิดว่าไม่มีใครคิดมันจำเป็นบิลดูเกิลก็เลยบอกว่างั้น หาเงินเองก็แล้วกันนะครับเขาก็เลยไปคุยกับสมาคมผู้ปกครองนะฮะพวกคุณพ่อคุณแม่ของเด็กเนี่ยแล้วก็ใช้การเปิดท้ายขายของ
อืม อ่า
นะฮะเปิดท้ายขายของเพื่อจะหาเงินคอมพิวเตอร์ตอนนั้นเนี่ยซึ่งเป็นแบบ time sharing ด้วยนะคือคุณต้องมีคอมแล้วก็
อืม
hook เข้าไปกับ mainframe แล้วก็แบ่งกันใช้อาจจะได้วันละชั่วโมงอะไรแบบนี้วันละ2ชั่วโมงอย่างนี้สมมตินะฮะ
อ่าอ่า
มูลค่าเครื่องไอ้ time sharing เนี่ย 22,000 เหรียญสหรัฐเป็นคิดเป็นเงินวันนี้คือ 3,000 เหรียญในวันนั้นเนี่ยนะครับประมาณ
อืม
6-7 แสนบาทนะฮะ ก็เปิดท้ายขายของกันเหนื่อย
อืมโหจะได้เออราคานี้เออ
นะฮะ แล้วแต่ก็ได้มาเครื่องนึงนะครับในที่สุดก็ได้มาเครื่องหนึ่งนะครับ
เออ
ก็มาตั้งอยู่ในห้องเรียนห้องหนึ่งของ Lakeside เนี่ยนะครับทีนี้ ในปีนั้นเนี่ยโรงเรียนที่มีคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนใช้เนี่ย
อืม
นับจำนวนเป็นหลักหน่วยได้เลย
อืมอืมอืม
และที่นี่เป็นที่แรกๆ
อ่าอ่า
เป็นที่แรกๆเลยที่มีให้นักเรียนใช้ยุคนั้นมหาวิทยาลัยยังไม่มีคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนใช้เลย
อืม
แล้วก็ที่นี่มีหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็เป็นวิชาเลือกแน่นอนเพราะว่าไม่ใช่วิชาหลักอยู่แล้วไม่มีหนึ่งเครื่องนะครับ
อ่าอ่า
เด็กจำได้ไหมตอนแรกมี300คนเลยเนี่ยบังเอิญว่าไอ้หนึ่งใน300คนเนี่ยมีนักเรียนคนหนึ่งชื่อบิลเกตส์อยู่ด้วยนะ
สามอืม อืม อืม
อืม
บิลเกตส์เนี่ยทันทีที่จับเครื่องคอมพิวเตอร์ปุ๊บเนี่ยเขารู้ว่าเฮ้ยนี่เป็นสิ่งที่เขาชอบมาก เขาสนุกมากๆเลยแล้วเขาก็แบบอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืนเนื่องจากมันไม่มีใครเล่นเนี่ย
อืม อืม
เสาร์อาทิตย์ก็มาโรงเรียน
อืม
เพื่ออยู่กับคอมนี้บิลเกตส์มีเพื่อนสนิทอยู่2คนชื่อพอลแอลเลน กับเคนอีเวนส์ก็ชวนไอ้2คนเนี้ย
อืมอืมอ่า
มาด้วยนะครับภายในเวลาเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นเนี่ยทั้ง 3คนนี้เป็น
อืม
computer expert เพราะ
อืม
มีคนไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้จับเครื่องคอมพิวเตอร์ในตอนนั้นนะครับบิลเกตส์ถึงขนาดเคยพูดในการให้สัมภาษณ์ครั้งหนึ่งว่าถ้าไม่มี
อ่า
Lakeside School เนี่ยไม่มี Microsoft นะเพราะว่าเขาคงไปทำงานอย่างอื่นนะเขาก็ไม่เคยเล่นคอมพิวเตอร์นะครับ
อืม อืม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 
บิลเกตส์จริงๆสนิทกับเคนเอเวนส์มากกว่าพอลอาร์เลนอีกนะฮะอันนี้ก็จะเล่าหนึ่งในล้านที่สองเมื่อกี้หนึ่งในล้านแรกไปแล้วใช่ไหม
อืม อืม
หนึ่งในล้านที่สองก็คือว่าบิลเกตส์เนี่ยกับเคนเอเวนส์สนิทกันมากๆพวกเขาเนี่ยสนิทกันเพราะว่าเขาพูดเรื่องการทำธุรกิจด้วยกัน
อืม
เขาก็จะฝันทำนู่นทำนี่เขาบอกว่าบิลเกตส์พอเคนเอเวนส์เนี่ยคุยโทรศัพท์บ้านอ่ะ กันเป็นชั่วโมงชั่วโมงวันสมัยก่อนมันไม่จะคุยต้องคุยโทรศัพท์บ้านนะเด็กมัธยมนะครับ
อืมอืม ไม่มีอะไรต้องหลายๆเออ
จำ Inside Bill Brain ที่เป็น Netflix ซีรีส์ไหม Inside Bill's Brain นะฮะเป็น
อืม
Netflix ที่เขาไปสัมภาษณ์บิลเกตส์ไม่ใช่เป็นสารคดีกับบิลเกตส์เขาบอกว่าเนี่ยเขายังจำเบอร์เคนอีแวนส์ได้อยู่เลย
อืม
แล้วบิลเกตส์ก็พูดอย่างนั้นเลยโดยที่ไม่ได้ดูเลยนะบอกว่า 5257851นี่คือเบอร์บ้านเพราะเขาบอกว่าเขาโทรหาเคนอีแวนส์ทุกวันนะฮะ
อืม อ่าอ่าอ่า อืม
อืม
แล้วบิลเกตส์บอกว่าเคนเอเวนส์เนี่ยเป็นคนที่เก่งที่สุดในชั้นของเขา
อืม
นะครับทั้ง3คนบิลเกตส์เคนเอเวนส์แล้วก็พอลอาร์เลนเนี่ย น่าจะได้ออกมาก่อตั้ง Microsoft ร่วมกันเหมือนที่พอลอาร์เลนกับบิลเกตส์เนี่ย
อืมอืม
ได้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ด้วยกันแต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนปีสุดท้ายครับ Senior Year ก็คือปีเกรด12เนี่ยเคนเอเวนส์เนี่ยก็มีหยุดพักร้อน
อืมอืม
แล้วก็ไปปีนเขาโดยที่บิลเกตส์กับพอลอาร์เลนไม่ได้ไปด้วยแล้วด้วยความโชคร้ายครับเสียชีวิตจากการปีนเขา
อืม อืม
ในวันนั้น โอกาสที่เด็กมัธยมจะเสียชีวิตจากการปีนเขาในสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ที่1ใน1ล้านเคส
อืม อืม
เท่ากับ1ใน1 ล้านแรกเลยนะฮะ
อืมอืม อืมอืม
เขาเลยบอกว่า มันบางทีมันเป็นแบบนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดเราคือเวลาเราเห็นใครสำเร็จเราบอกว่าเฮ้ยคนนี้แม่งดวงดีเราจะรู้สึกขี้อิจฉาใช่ป่ะในขณะเดียวกันถ้าเราสำเร็จแล้วเราบอกว่าเฮ้ยฉันสำเร็จเพราะดวงดีเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
เฮ้ยแต่เราก็พยายามมากเลยนะ ในความเป็นจริงก็คือ
อืมอืม
ผมเชื่อว่าความพยายามก็เกี่ยว
อืม
ครับ
ดวงก็เกี่ยว
ใช่
และเรื่องแบบนี้บางทีมัน
เออมันก็เกินเหนือกับความ
น่าไม่ได้จริงๆเขาบอกว่าถ้าเคนเอเวนส์ไม่เสียชีวิตจากการปีนเขาเนี่ยเขาจะต้องเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง
อืม อืม
Microsoft กับบิลเกตส์อย่างแน่นอน
อืม อืมอืม
แน่นอนเลยฮะ เพราะว่าเขาสนิทกันมากๆนั่นแหละ
อืม
ประมาณนั้น
นั่นแหละ